สวัสดีครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะผมใครที่อยากจะสมัครโปรเน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีดรายเดือนจากค่าย TrueMove นะผมไม่ควรพลาดเลยนะผม เพราะว่าถ้าเพื่อนๆมีแอป True iService อยู่นะผม แล้วอยากจะใช้โปรเน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีดของค่าย True สมัครตามนี้เลยนะผม อย่างแรกนะผมให้เพื่อนๆเข้าแอป True iService นั่นเองครับผม แล้วจากนั้นครับเลือกคำว่าซื้อแพ็คเสริมนะครับผม เมื่อเพื่อนๆเข้าไปที่ซื้อแพ็คเสริมเสร็จแล้วครับผมเขาจะให้ล็อกอินก็เพื่อนๆก็ล็อกอินไปครับผม แล้วจากนั้นครับกดคำว่าดูแพ็คเสริมเติมเงินทั้งหมดนะครับผม แล้วจากนั้นครับเพื่อนๆเลือกไปที่เน็ตนะผมแล้วเลือกไปที่ สามสิบ วันนะครับผม เมื่อเพื่อนๆเลือกมาที่ สามสิบ วันครับเพื่อนๆก็ต้องเลื่อนหาโปรเน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีดนะครับผมนี่เดี๋ยวผมจะค่อยๆเลื่อนดูครับผมสำหรับโปรเน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีดครับผมความเร็วเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกะบิต per second แต่ผมบอกเลยความเร็วนี้มันใช้เน็ตอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับ ถ้าใครสนใจซื้อครับก็ต้องเริ่มด้วยเน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีดหนึ่งเมกะบิต per second หรือว่าเน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีดหกเมกะบิต per second ครับ แต่ว่าราคารายเดือนหรือว่าราคาราย สามสิบ วันของหกเมกครับอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ บาทนะผมเพราะว่าโปรเน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีดถามว่าราคาสูงไหมราคาสูงครับผมถ้าเพื่อนกดซื้อไปเนี่ยก็เนี่ยครับราคาตามนี้เลยนะครับผมเออก็จะต้องโดนบวกภาษีบวกราคาเพิ่มอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะผมเพื่อนๆเห็นปะก็ถือว่าราคาใช้ได้เลยนะผมแต่ว่าถ้าใครอยากจะได้ราคาที่ถูกลงกว่านี้นะผมผมแนะนำให้เพื่อนๆเลื่อนมาด้านบนนะผมนี่เพื่อนๆเลื่อนมาด้านบนนะ แล้วจากนั้นครับเพื่อนๆเลื่อนไปที่ สามร้อยหกสิบห้า วันหรือว่ารายปีนะผมมันจะมีโปรเน็ตเสริมเติมเงินที่เป็นเน็ตไม่อั้นหกเมกะบิต per second นะผม สามร้อยหกสิบห้า วันอยู่ที่ราคา สองพันห้าร้อย บาทนั่นเองครับผมเมื่อเพื่อนๆลองคิดดูดีๆครับถ้าเพื่อนๆซื้อรายเดือนนะแปดร้อยห้าสิบ บาทใช่ไหมครับผมแต่ว่ารายปีเหลือ สองพันห้าร้อย บาทนะผมเป็นไงครับผมถูกกว่ากันตั้งเยอะเลยนะผมดังนั้นครับผมถ้าใครใช้เน็ตเยอะๆดูคลิปวิดีโอ YouTube ว่า TikTok เยอะๆผมแนะนำว่าซื้อรายปีไปเลยดีกว่าครับเพียงแค่ สองพันห้าร้อย บาทนั่นเองครับเพื่อนๆก็จะได้เน็ตไม่อั้นหกเมกะบิต per second หรือว่าถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้เจ้าเน็ตหกเมกะบิต per second อ่ะมันช้าไปนะผมแล้วราคา สองพันห้าร้อย บาทต่อปีมันแพงไปผมมีอีกตัวหนึ่งมาแนะนำนะผมอันนี้ก็จะเป็นซิม True เน็ตพร้อมใช้ สิบห้า เมกะบิต per second นาน สิบสอง เดือนนะผมแต่ว่าอันนี้เขาจะจำกัดปริมาณการใช้อยู่ที่ หนึ่งร้อย จิกต่อเดือนนั่นเองครับผมในราคาเต็มอยู่ที่ สอ พันสองร้อยเก้าสิบ บาทต่อปีครับผม ถ้าเพื่อนๆซื้อซิมนี้ไปเพื่อนๆไม่ต้องเติมเงินเลยครับผม เพื่อนๆก็ลงทะเบียนได้ใช้ได้เลย แต่ว่าถ้าเพื่อนๆซื้อผ่าน Shopee หรือว่า Lazada ผ่านลิงก์ใต้คลิปผมนะครับผม เพื่อนๆก็สามารถเอาไปใช้ส่วนลดทั้ง Shopee และ Lazada ได้อีกต่อ ทำให้เพื่อนๆก็จะไม่ต้องจ่ายเต็มถึง สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท เพื่อนๆก็สามารถใช้ส่วนลดได้ตามที่เพื่อนๆต้องการเลย ก็ใช้ไอ้ซิมตัวนี้เป็นซิมที่สองครับ ก็คือซิมเน็ตพร้อมใช้นั่นเองครับ ซิมหลักก็ใช้เบอร์ที่ผูกบัญชีต่างๆ ซิมสองก็เป็นซิมนี้เลยนะผม เออ ก็คลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ